สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ 23 กันยายน 2566 มานำเสนอครับ คนไทยคือศรีเทพ เมืองโบราณศรีเทพ ได้ชื่อเป็นทางการจากยูเนสโก โดยคณะกรรมการมรดกโลกที่ขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลก เมื่อ 19 กันยายน 2566 ว่า The Ancient Town of ศรีเทพ and its associated Dvaravati Mountains สำนวนคุณ Bangkok I love you แปลได้ถึงแก่นว่า เมืองโบราณศรีเทพ อารยธรรม ทวารวดี รากเหง้าแห่งความเป็นพ่อทุกสถาบันด้านวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครอบคลุมหมดจดครบถ้วนทุกกระบวนความ ไม่ต้องค้นหาไม่ต้องถกเถียงกันอีกต่อไปแล้วว่า คนไทยมาจากไหน คนไทยอยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้มานานกว่า 1,800 ปีแล้ว เมืองโบราณศรีเทพมีมาก่อนนครวัดนครธมจะเกิดด้วยซ้ำกับคำถามว่า ศรีเทพเป็นเมืองของเขมรโบราณหรือไม่ คุณกรกิจดิษฐาน ผู้มีจิตวิญญาณคิดค้นทางประวัติศาสตร์และงานแปลในแง่มุมล้ำลึกโพสต์ประเด็นนี้ไว้ดังนี้ เมืองโบราณแห่งนี้เป็นหนึ่งในแหล่งอารยธรรมโบราณในแผ่นดินไทย สันนิษฐานว่ามีความสำคัญมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย และรุ่งเรืองในยุคทวารวดีตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 8 ถึง 18 มีโบราณสถานสำคัญที่ใหญ่โต เช่น เขาคลังนอกซึ่งไม่ใช่ภูเขา แต่เพราะเคยถูกปกคลุมด้วยเนินดินและต้นไม้ทำให้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นภูเขา แต่เมื่อมีการขุดค้นแล้วพบว่านี่คือรากฐานของพุทธสถานขนาดมหึมา น่าจะสร้างขึ้นในสมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 ศรีเทพคือทวารวดีไม่ใช่ขอม เมืองศรีเทพ ประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรหลงเหลืออยู่น้อยมาก แต่มีศิลปวัตถุและโบราณสถานหลงเหลืออยู่อย่างมาก ศิลปะเหล่านี้เป็นศิลปะแบบทวารวดี ซึ่งเชื่อว่าชาวทวารวดีน่าจะเป็นชนชาติมอญโบราณ ชาวมอญโบราณเคยมีถิ่นฐานในภาคกลาง ภาคอีสานและภาคเหนือของไทย ในภาคกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่นครปฐมที่มีอีสานและลาว มีการพบจารึกภาษามอญใกล้กับนครเวียงจันทร์ ในภาคอีสานมีโบราณทวารวดีอยู่มากมาย เช่น ใบเสมาหินแกะสลักที่สวยงาม เช่นที่เมืองฟ้าแดดสงยาง อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ สิ่งเหล่านี้มีอายุก่อนการสร้างจักรวรรดิเขมรโบราณเสียอีก และเก่าแก่กว่านครวัดนครธม ทั่วภาคอีสานเต็มไปด้วยเมืองโบราณที่ล้อมรอบด้วยคูน้ำ ซึ่งเป็นลักษณะของเมืองแบบทวารวดี เมืองเหล่านี้เก่าแก่กว่านครวัดนครธมเช่นกัน ในภาคเหนือ ชาวมอญตั้งถิ่นฐานเป็นอาณาจักรชื่อว่าหริภุญชัย ปัจจุบันคือตัวอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ตัวเมืองลำพูนตั้งอยู่ในเมืองโบราณอายุนับพันปี มีคูเมืองล้อมรอบ และมีศูนย์กลางของพระธาตุหริภุญชัยที่สร้างมาตั้งแต่สมัยทวารวดี หรือสมัยหริภุญชัย และนอกเมืองยังมีโบราณสถานศิลปะทวารวดีหริภุญชัย คือวัดจามเทวี หรือวัดกู่กุดที่ใหญ่โตและสวยงามมาก อายุร่วมพันปี ในแถบภาคกลาง ศูนย์กลางของทวารวดีอยู่ที่นครชัยศรีหรือนครปฐม ที่ราชบุรี เพชรบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี ลพบุรี รวมถึงอยุธยาและที่เมืองศรีเทพเป็นต้น ในบรรดาเมืองโบราณทวารวดีเหล่านี้ ต่อมาร้างไปโดยไม่ทราบสาเหตุ พระเจ้าสุริยวรมันที่สองของเขมรโบราณ จึงเข้ามาครอบครอง โดยเฉพาะที่ลพบุรี มีจารึกระบุถึงสภาพเมืองที่ร้างไป และการจัดระเบียบเมืองอีกครั้ง คาดว่าศรีเทพน่าจะร้างไปในเวลาเดียวกัน และอยู่ภายใต้อิทธิพลเขมรอยู่ช่วงหนึ่ง อยุธยาและกรุงเทพคือทายาทศรีเทพ ต่อมาอาณาจักรเขมรโบราณเสื่อมอำนาจลง อาณาจักรอยุธยาแข็งแกร่งขึ้นมา และขยายอำนาจครอบครองศูนย์กลางเดิมของทวารวดีในภาคกลางของไทย ในภาคเหนืออาณาจักรล้านนาครอบงำอาณาจักรหริภุญชัย และในภาคอีสานอาณาจักรล้านช้างครอบงำเมืองโบราณเดิมแห่งต่างๆ อาณาจักรอยุธยาจึงกลายเป็นพี่ใหญ่ของอาณาจักรทั้งหมดในแถบนี้ และตั้งชื่ออาณาจักรเป็นทางการว่า กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา เพื่ออ้างสิทธิ์ความเป็นผู้สืบทอดของทวารวดี พร้อมกันนี้อาณาจักรอยุธยาได้ตั้งเจ้าเมืองผู้ปกครองศรีเทพขึ้นมา มีตำแหน่งพระศรีธมรัตน์ คำว่าธมรัตน์เป็นชื่อภูเขาที่มีความสำคัญทางศาสนาในเขตเมืองโบราณศรีเทพ และยังมีตำแหน่งที่น่าจะเกี่ยวข้องกับศรีเทพอีกจำนวนหนึ่ง เช่น พันบุตรศรีเทพ และออกพระเทพาธิบดีศรีเทพนารายณ์ ตำแหน่งเหล่านี้น่าจะสะท้อนว่าอยุธยาถือตัวเองเป็นทายาทของอาณาจักรทวารวดีต่างๆรวมถึงเมืองศรีเทพ เมื่ออยุธยาล่มลงแล้ว มีการตั้งบางกอกเป็นเมืองหลวง อาณาจักรของคนไทยก็ยังเรียกตัวเองว่ากรุงศรีอยุธยา และมีชื่อทางการว่า กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา จนกระทั่งเปลี่ยนไปเป็นประเทศสยามในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ดังนั้น คนไทยและประเทศไทยจึงเป็นเจ้าของทวารวดีและศรีเทพอย่างแท้จริง ไม่เกี่ยวอะไรกับคนกัมพูชาเลย คุณสิทธิชัยพูดดี หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเมื่อทราบข่าวเมืองโบราณศรีเทพ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อ 19 กันยายน 66 ก็โพสต์ดังนี้ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ในฐานะหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ขอประกาศข่าวดีให้ทุกท่านทราบว่า ณ ขณะนี้ประเทศไทยมีแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแหล่ง โดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า The Ancient Town of ศรีเทพ and its Associated Tvaravadi Mountains หรือชื่อในภาษาไทยอย่างไม่เป็นทางการว่า เมืองโบราณศรีเทพ และโบราณสถานในสมัยทวารวดีที่เกี่ยวข้อง ในการจัดทำเอกสารเพื่อนำเสนอขึ้นทะเบียนมรดกโลก เมืองโบราณศรีเทพอุทยาน ขอขอบคุณท่านระวีวรรณภูริเดช อดีตเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้โปรดพิจารณาให้การสนับสนุนการจัดทำเอกสาร โดยใช้งบประมาณแผ่นดินของสผ.ในการดำเนินการ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านบวรเวทรุ่งรุจี อดีตอธิบดีกรมศิลปากร ประธานคณะทำงานขับเคลื่อนการขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลก ในการผลักดันให้เกิดการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเมืองศรีเทพอย่างจริงจังมาตั้งแต่ต้น รวมถึงคำแนะนำที่ดี ความเชื่อมั่น และการให้โอกาสในการเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในวาระที่สำคัญเช่นนี้ ขอขอบพระคุณศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ชัยสายสิงห์ในข้อมูล และการเป็นผู้เขียนหลักของเอกสารนำเสนอในด้านประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ศิลปะและโบราณคดี ขอขอบพระคุณ พี่จันพารณีสวัสดิรักษ์ พี่ตุลวสุโปสยนันท์ พี่ไก่รณฤทธิ์ธนโกเศศ อาจารย์ปิ่นรัตน์กาญจนนัทธิติ พี่ยุ้ยผู้แปลเอกสารผู้น่ารักและเหนื่อยยากไปพร้อมกับพวกเรา แม้จะอยู่คนละประเทศกันก็ตาม พี่โกสำหรับภาพถ่ายสวยๆ น้องเสริมสำหรับภาพถ่ายทางอากาศ การร่วมสำรวจจัดทำแผนที่ น้องอุ้ม น้องฝน น้องน้ำ น้องไอซ์ น้องนิก พี่ชัย น้องจอย และทีมงานทุกคนของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ในความเหนื่อยยากกันมาหลายปี ทีมงานจากกองโบราณคดีผอ.พี่หน่อง พี่นก พี่ตั้ม ทีมงานกลุ่มแผนงานและวิเทศสัมพันธ์ พี่ปัด พี่ต้อม น้องอ่อน สำหรับความช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถมาโดยตลอดผอ.พี่เจ๋งสำหรับการสนับสนุนการทำงานตั้งแต่ต้น ขอบคุณท่านอธิบดีกรมศิลปากร ท่านพนมบุตรจันทรโชติและเลขานุการผู้น่ารักผอ.วิภารัตน์ในการสนับสนุนช่วยเหลือและการให้กำลังใจ ท่านอดีตอธิบดีกิติพันธ์พานสุวรรณและอดีตอธิบดีประทีปเพ็งตะโกในการสนับสนุนศรีเทพมาโดยตลอดวาระการดำรงตำแหน่งของท่าน ขอบคุณท่านศรีหศักดิ์กระทรวงการต่างประเทศกรมองค์การระหว่างประเทศสำหรับการเป็นผู้แทนประเทศในการประชุมระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ขอขอบคุณท่านผู้ว่านายกฤษคงเมืองท่านรองผู้ว่านายชนกมากพันธ์ ท่านนายอำเภอศรีเทพนายวีรวัฒน์วัฒวงศ์พฤกษ์ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดดร.วิสัยโคสิตานนท์ท่านวัฒนธรรมจังหวัด ที่ดินจังหวัดธนรักษ์จังหวัดโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดป่าไม้จังหวัดนายกเทศบาลตำบลโคกสะอาด นายกอบต.นาสนุ่นนายกอบต.ศรีเทพกำนันอ้อผู้ใหญ่สมศักดิ์ผู้ใหญ่ตุ่มผู้ใหญ่พลอาจารย์เสงี่ยม เจ้าหน้าที่จากจังหวัดอำเภอสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ชาวบ้านในพื้นที่ทุกคนในการร่วมทุกข์ร่วมสุขและร่วมกันผลักดันให้เมืองโบราณศรีเทพเป็นแหล่งมรดกแห่งใหม่ของประเทศไทย ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง ขอขอบคุณกลุ่มไดรศรีเทพ ที่ช่วยจัดงานเฉลิมฉลองอยู่ที่เมืองไทยในขณะนี้ ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพี่ตุ๊กและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ช่วยโปรโมทศรีเทพ ช่วยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาที่ศรีเทพมากขึ้นและช่วยให้เศรษฐกิจในชุมชนดีขึ้นมากๆขอบคุณพี่ติ๊กมาลีพรพี่นกเสริมสุขสำหรับทุกคำแนะนำและความลุ้นของน้องๆ ท้ายที่สุดขอขอบคุณพี่จิ๊บวิรยาชำนาญพลหนึ่งในบุคคลสำคัญที่สุดของการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเมืองโบราณศรีเทพ สำหรับการช่วยเหลือในทุกๆด้าน ทั้งด้านการเขียนร่วมแปลการประสานงานการผลักดันการให้กำลังใจความทุ่มเทและความรัก สิทธิชัยพูดดีหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ผมประทับใจคำสัมโมทนียกถาของท่านหัวหน้าอุทยานมาก ขอบันทึกไว้ด้วยขอบคุณ ทองทุกแผ่นที่ปิดหลังไทยศรีเทพครับ วันเสาร์ที่ปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ